สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถไถนะครับรุ่นเล็กนะครับ B2740S นะครับ คันนี้ติดโครงกันอ้อยมานะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับเบาะเป็นเบาะเดิมนะครับพวกพลาสติกนะครับชุดควบคุมเกียร์ไม่มีแตกนะครับสติกเกอร์ต่างๆครบ รถใช้งาน500ชั่วโมงนะครับเป็นรถปี62สภาพเดิมนะครับ เลขไมล์นะครับ500ชั่วโมง เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ ยางหน้ายางหลัง เป็นยางติดรถนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับไม่มีแตกนะครับด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ รถเล็กก็ ใช้งานไม่หนักนะครับ พวกชุด ควบคุมคันเกียร์อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับไม่ได้มีแตกหักอะไรนะครับ พวกเครื่องนะครับมาร์คโรงงานก็ยังอยู่นะครับ สีล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับเครื่องปกติ ระบบ เกียร์นะครับ หน้า9หลัง3อันนี้ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับเวลาวิ่งก็ปกตินะครับไม่ได้มีเสียงมีผิดปกติอะไร น้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกน้ำหนักพวงมาลัยนะครับปกติ รถเล็กนะครับสำหรับเข้าร่องอ้อยนะฮะหรือพื้นที่แคบๆเป็นร่องเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้27แรง คันนี้มีโครงกันอ้อยนะครับ เปิดราคาไว้ที่ 265,000 นะครับ รถ ใช้งาน500ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดลูกค้า จะเอาโรตารี่เพิ่มได้นะครับก็มีโรตารี่อยู่80เซนนะครับของตาช้าง ก็ลองโทรสอบถามได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ลูกค้าอยู่ไกลนะครับเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับไกลๆก็โทรคุยกันนะครับถ้าเกิดไม่ไกลมากส่งให้ฟรีนะครับถ้าเกิดไกลมากๆก็อันนี้อาจจะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมไปนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวที่ร้านจะจัดการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอะไรให้ใหม่นะครับสนใจเบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ